ครับผมพ่อใหญ่มงอินดี้ครับมื้อนี้พามา ทำธุรกิจมืดนะครับ วิธีอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ วิธีการเผาถ่านหุงต้มใส่เตาอบนะครับนี่คือเตาอบเตาอบนะครับ
มึงก็เอาตอนเก็บนี่แม่
ท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ
ยุ่งยางยุ่งยางนี่
ร้านเคยพ่อใหญ่มงผลิตเองครับพี่น้อง ฝีมือ ช่างลินผู้เชี่ยวชาญนะครับ พี่น้อง นี่ครับด้านในมาเบิ้งเลยครับพี่น้องมาเบิ้งด้านในนะครับมีพนักงานเขาลงไปด้านใน พนักงานเขาลงไปด้านใน
อมรินทร์ก่อสร้างเด้อ
อืม
อมรินทร์ก่อสร้าง
อืม ก็ลงไปข้างล่างผู้นึงครับพี่น้อง ออกมาทานเท่าหน้าตาสวยงามนะครับหน้าตาสวยงามนะครับ
เอามาขึ้น
ทานหุงดีขนาดพี่น้อง พนักงานใส่กระสอบเตรียมขึ้นรถนะครับเตรียมขึ้นรถ
ไม่ต้องไปไกลเฮ้ยกูกูกูคนเลยเว้ยหนักหนักหาเสียง
นี่คือวิธีอีสานบ้านเฮานะครับ วิธีอีสานบ้านเฮา
ดังก็ดิ มึงคือบ่เสือ
ที่เป็นลักษณะนี้นะครับเนาะ ให้เบิ่งวิธีอีสานบ้านเฮาแบบ
แม่บอกว่าเสือแขนยาวแม่หอยอยู่ในบ้าน
ง่ายๆนะครับเนาะ
กูจกออกไว้ให้
เตาหนึ่งก็ประมาณ
ใส่ไม่ได้
สี่สิบห้าสิบปุ๋ยนะครับพี่น้อง
ตัวสีชมพูไง
ก็ค่อนข้างแกจะเฮ็ดเตาลูกใหญ่อยู่มีมีสองเตาหุ่นอีกเตาหนึ่งทางหุ่นพี่น้อง
ชมพูเสือ
ทางหุ่นครับพี่น้องอีกเตาหนึ่ง
ไม่ได้กระทั่งแม่ซื้อขา
นี่เพิ่งเปิดเตาแรกนะครับเพิ่งเปิดเตาแรกนะครับเนาะ
ขามันรถมันรถขามันล่าง
เนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยว่าเขาจะได้จักลูกนะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งครับผม
ง่าย โอ้หาง่ายแม่น้ำมูล
ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นมาหลายเติบแล้วนะครับ พี่น้องขึ้นมาหลายเติบแล้วนะครับเนาะตอนนี้พนักงานเก็บข้างล่างลงไปสองคนแล้วครับเนาะนี่ลงไปซอยกันสองคนนะครับเนาะเพื่อความรวดเร็วนะครับเนาะเพื่อความรวดเร็ว เอาก็ด้านบนใส่กระสอบนะครับ ใส่กระสอบเพื่อเตรียม
ไม่เสียบนะ
ขึ้นรถเมื่อบานเฮานะครับเนาะ พนักงานเก็บลงไปสองคนครับนี่ด้านบนนะครับ
ได้เครื่องเตาแล้วพี่น้องได้เครื่องเตาแล้ว
มารับที่เก็บใส่กระสอบปุ๋ยนะครับเนาะ
อืม พนักงานเฮาลงเตาไปสองแล้วพี่น้องลงไปสองแล้ว ตอนนี้ช่วยกัน อืม
สองคนเพื่อความรวดเร็วครับคนเดียวกันตัวเนี้ยเอาค่อนข้างลูกไงนะครับเนาะลงไปสองคนได้
เตาใหญ่เตาใหญ่พี่น้อง ลงไปได้ประมาณสิบนาทีต้องขึ้นมาหายใจซะก่อนพี่น้องเอ้ย
สบายๆนะครับลงไปสองคนได้ สบายๆเลยครับเนาะวิถีอีสานบ้านเฮาเป็นลักษณะจากที่แหละครับพี่น้อง
ตอนนี้พนักงานลงไปสองคนแล้วข้างล่าง
เนาะ
ใส่กระสอบกำลังเก็บพุ่น
การจะเยอะอยู่พี่น้อง ตอนนี้ก็ได้หลายเติบแล้วครับเนาะใส่สอบขึ้นรถเตรียมจอดรอแล้วนะครับเนาะ
ขึ้นรถแล้วก็มีครับตอนนี้ สามสิบลูกแล้วครับผม ได้เครื่องเตาแล้ว
ใส่สอบปุ๋ยกันไปนะครับ
นี่แหละครับ วิถีอีสานบ้านๆเฮานะครับเนาะ
นี่นะครับถ่านหุงต้มเฮานะครับถ่านหุงต้มเฮาเพื่อให้ถ่านมันออกมา
ไป
สวยงามแล้วถ่านมันจะ
ไป สองคนอยากไปสาม
ค่อนข้างจะติดไฟดีนะครับโดนนะครับผม
อ่ะครับผมเฮากินข้าวอีกแล้วลุยต่อครับเตาแรกเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ มือ เปิดปากเตากำลังไปเปิดอีกเตาหนึงอยู่ครับนี่ พาไปเบิ้งเลยครับ โอ้ทางลงค่อนข้างจะลำบาก อืม นี่เตาที่สองครับกำลังเปิดเตาครับผม เตาแรกเข้าเรียบร้อยไปแล้วนะครับ นี่แหละครับ วิธีอีสานบ้านๆเฮานะครับ หาอยู่หากินกันไปนะครับ วิธีการ เผาถ่านเตาอบนะครับเนาะ เตาอบนี่เฮาเฮาปั้นเอาเองนะครับ นี่เตาที่สองนะครับ เปิดปากเตาเรียบร้อยนะครับเนาะ เปิดปากเตาเรียบร้อย โอ้เตานี่ก็ประมาณสามสิบลูกครับพี่น้องประมาณสามสิบลูก เตาใหญ่เติบนี่เตาเก่าแก่นะครับเตาเก่าแก่ ปั้นไว้นานแล้วเตาลูกนี่นะครับเนาะ บรรยากาศอยู่ทุ่งนาเฮาครับบรรยากาศอยู่ทุ่งเฮานะครับเนาะ บรรยากาศอยู่ทุ่งเฮา เอามาปั่นไปอยู่ให้อยู่สวนนะครับเนาะ บรรยากาศบ้านๆเฮาครับ มีไห่อ้อยมีทุ่งนานะครับเนาะ นี่นะครับวิธีอีสานเฮาครับมีหอดไก่ครับไก่แจ้ไก่ปลานะครับเนาะ เดี๋ยวเฮามาลุยกันต่อนะครับเนาะ มาลุยกันต่ออีกเตาหนึ่งนะครับ วิธีการทำถ่านหุงต้มนะครับเนาะเผาถ่านหุงต้มเฮา ปั้นเป็นเตาอบนะครับ ปั้นเป็นเตาขึ้นมานะครับ ข้างบนกำลังกอก ใส่กระสอบพี่น้อง นั่นคือเตาแรกที่เฮา ทำการเปิดไปเมื่อเช้านี้นะครับเนาะ นะครับเตาลูกแรกนะครับเนาะลูกนั้นค่อนข้างจะใหญ่นะครับได้ไปแล้วหกสิบลูกนะครับเนาะหกสิบกระสอบ ครับเตานี้ก็จะประมาณสามสิบสี่สิบครับผม อ๋อครับผม
ฮะ
เอาแม่ตอน
ถอนยังไงว่าฉันได้ย่างปลาเลยเนาะต้องมีเนื้อแก้มด้วย
บ่กินก่อนเฮ็ดแล้วบ่เนาะ
เดี๋ยวให้เขาไปเอามาอีกขวดนึง เอามาล้างมือเขา มือกระจักอีหยังดอก กินโพดนบนี่กินบ่ลง
กินลืมในถังที่แบบ น้ำมัดใส่
หนีกันสะอาดสะอาดจับแก้ว บ่ล่ะ กินล้างจังไหนว่าฉัน
ครับผมมื้อนี้เสร็จสิ้นภารกิจของเฮานะครับ เฮาทำธุรกิจมืดพัฒนาเผาถ่านครับพี่น้องเผาถ่านกับเอื้อนให้ดูดี นะ ฟังกันเถอะนะครับธุรกิจมืดบ่ได้เฮ็ดหยังผิดกฎหมายเลยครับพี่น้องไปกันเผาถ่านนะครับเผาถ่านเผาถ่านไปเก็บถ่านซอย ร้านมื้อนี้ครับเนาะ ก่อนที่จะเดินทางกลับไปทำงาน ที่เมืองชลบุรีต่อนะครับเนาะ ก็ได้อยู่ประมาณ แปดสิบเก้าสิบกระสอบนะครับพี่น้องนะครับแปดสิบเก้าสิบกระสอบนะครับเนาะ นะครับ นะสำหรับมื้อนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะครับเนาะเสร็จสิ้นภารกิจนี่แล้วก็นานๆที่ได้เมื่อบ้านนะครับได้มาเฮ็ดจังซี่ก็รู้สึกว่า มีความสุขอยู่พี่น้องมามันเป็นบรรยากาศบ้านๆเฮานะครับเนาะหลังจากเฮ็ดไร่เฮ็ดนากันไปนะครับเนาะก็มีตัวนี้อีกตัวนึงนะครับถ่านเฮาเผาไว้ใช้เองนะครับเนาะหรือว่า เหลือนะครับท่านใดที่มาจะแบ่งปันเอาไปใส่เฮาก็แบ่งให้กันไปนะครับเนาะแบ่งให้กันไปนะครับหรือท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับเนาะสามารถติดต่อได้นะครับ ครับคลิปนี้ก็พอไปซ้ำนี้นะครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับผม